สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ พบพ้อกับครัวบ้านๆ กับเมนูเด็ดครับมื้อนี้ แม่นหยังดอก เด็ดก็คือสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินครับผม นี่ครับ ผมสิเอาพริกผมบ่อันนี้เด้ ผมเผาเอาผม มันจั่งหอม สิตำ นี่ครับ อันนี้ผมต้มปลานิลใส่น้ำปลาแดกแล้วครับ กระชายผมก็ตำเรียบร้อยนะครับ กับลูกชิ้นปลาครับมื้อนี้ กับผักกระแยง ผักอีตู่ มีหยังหลายครับ เฮ็ดพอเจาะ หลังจากติดงานอยู่ครับเมื่อกี้นี่ เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย งานหลาย งานหลายครับ นี่เพราะคืออยากกินน้ำยาข้าวปุ้น <laughs> น้ำยาข้าวปุ้นแล้วครับ แซ่บๆ บ่ได้เฮ็ดหลายครับ เฮ็ดพอกินอิ่มนี่ล่ะ เอามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับผม ครับ ตำปลาป่นสูตรบ่าวพันธุ์เองนะครับ พอดีคุณนายเพิ่นมาพอดีครับ เพิ่นสิได้ซิมนำกันอยู่นี่ สูตรเด็ดคือเก่าล่ะครับ แต่สิหอมพริก หอมพริก หอมพริกแห้งเผาเจียว
ข้าวปุ้นน้ำยาป่า
โอ้ ลืมซื้อหอมเลย
บ่บอกเฮา
ใส่โรยหน้าหน่อยในการเนี่ย ตำละเอียดแล้ว ตำกระชายลงไปกับพริกแกงครับ น้ำยาปลานิลครับผม มื้อนี้ ปลานิลเฮ็ดเอา ยั่วให้เข้ากันก่อนนะ นี่ครับ ได้บักหลายนี่ ได้เฮ็ดเอาเจาะว่าซั่น นี่ครับ โอ้ ยังวันหัวเขียวหัวดำก็มี แขกบ่ได้รับเชิญนี่ มาหลายใช่ปะ นี่ครับ เลยลูกชิ้นปลา โอ้ นี่แต่เส้นข้าวปุ้นหน่อยโพดแล้วนี่ นี่ครับ ลูกโดด ใส่ลงไป
งานมีที่เขามี
ฝนกำลังมาครับ นี่ครับ ลูกชิ้นมีฮอดปลาหมึกพร้อมเด้อครับ ใส่ปลาหมึกพร้อม สูตรเด็ดคือเก่าแล้วครับ นี่ครับ
โอ้ครับ สวัสดีครับ
พอดีคุณนายเพิ่นจะได้ซิมน้ำยาข้าวปุ้นมื้อนี้นะครับ
สิเป็นจังไดนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเอาครับนี่
แม่นสิได้เปิด <laughs> เอาแบบคำเมาๆเลย เพราะว่ามันอร่อยครับผม <laughs> ดุกดิก เดี๋ยวล้างมือเป็นก่อนยังมากินนำกัน ข้าวโพดด้วย ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ยาข้าวปุ้น พริกเผาปลานิลครับผม
เข้ากันปานยังกับอันไข่ตู้
หนึ่งวันได้เป็นหลายเท่ ดีครับ เบาะ VIP ครับผม
นะครับ ประเดี๋ยวเป็นทางการครับผม บ่หลายเลย
อ๋อ บ่ ครับ พริกเผา อย่าตักใส่หลายเลย
เข้มข้น มันจะออกดังนะ ว่าไง
ครับ ใส่ข้าวปุ้นก็งามงาม
น้ำปลา
พริกแห้งกัดเลย ผักกะแยงครับ งามครับ หมักอยู่แล้ว ไม่อยากปลูกว่าวะ จ้า เดี๋ยวสิจัดการ ใส่เป็นหลายเลยน้ำ เราบอกว่า
รับรองออกดังแท้
เนี่ยหมักครับผม กินหยังแบบนี้เลย
เว้ย นี่ คุณดูนะครับ เป็นอันที่เข้ากันมากเลยนี่ กับผักอีตู่
หอมผักกะแยงครับ
หอมกบนะ
แม่นดี
หอมกบเลยกัน
ไม่ก็อยากกินแกงหน่อไม้กัน ใส่บ่พริก สิริพรเป็นยังลองอยู่
หอมกบเลย การเลย
มันหลายเด้อ
เอาปรุงไป เอา คือมันหลายให้มันทอดไป บ่เลิศรู้หรอกครับ หม่องนั่งกินก็ได้
ใส่ความสามารถเองด้วย <laughs> นี่แหละเขาเอิ้นต้องย่างยองๆ กิน
เออ
เออ ฝูงบินเลย
ไปครับ ไปเนี่ย
เดี๋ยว มันซึมซาบกันแล้ว ใส่
เป็นกับแกล้มก็ได้ ได้การนะ นี่ปลาหมึกเว้ย
โอ้ย
โอ้
ลูกชิ้นปลาหมึกก็มีพร้อมเลยครับ แล้วลูกชิ้นบ่สดปานใดวะ
ครับ
อยู่เว้ย
มาแนมหนา มึงกินบ่เป็นหรอก ต้องขอบคุณ
ลูกโดดก็มีนะครับ แต่ว่ามันเลิกการก่อน
มันเข้ากันกับพริกอัน นี่ไง
จะมันสมผักกว่ามึง
เออ แม่น ผัก
มันโดนกินเทื่อแซ่บด้วยครับ ตามด้วย โอ้ย ไก่อยู่แล้ว ในการครับผม
หาหม่องไข่
ก็ห้อง นอนก็บ่ได้นอนเนาะ ห้องอยู่ที่แล้ว
โอ้ เข้าคอแบบ
นี่นะครับ อยากกินแนวไหนครับเฮ็ดกินรวดถึงจะบ่ครบสูตรไปได้กับแซ่บคือเก่าครับผม
ไป มันนี่บ่
เฮ้ย ผู้บ่าวบ่สนใจแล้ว มักคักครับผม ผักกะแยงกับผักตู่ โอ้ย อาจารย์
เฮ็ดเลย แต่ละแบบ
โอ้ ผักอยู่ โอ้ แซ่บแซ่บ ครับ เดี๋ยวผักอย่างเงี้ยนะครับ หมักอ่อมใส่กบกับคักเกิน ใส่หน่อไม้กับคักเกินแล้ววะ หอมดีไหมครับ จะผู้มักกับมีเหรอวะ มักกับยัง
ติ้วกินหมดแล้ว
นี่ครับ เพื่อนหน่อย ให้เพิ่นซิมน้ำยาครับผมมื้อนี้ จัดเลย จัดเลย เด็ดๆ เลย เดี๋ยวหลายอยู่
โอ้ ลูกโดดหลายเหรอวะ
โอ้ย ระวังเลยเด้อ โอ้ แต่ว่าตัวกับสายเผ็ดคือกันตัว สายมักคือกันเด้อ นี่ครับ ของผมก็เลยสามติ้ว สี่ติ้ว เบิด เป็นแหลกครับผม
ลูกโดด ลูกโดด
แนวมักคือกันตัวนี้ นี่ครับ โลดเลย จับมันละ สิได้แม่มันจัง คือใจหลายแต่อยากบ่มีคนกิน
นะ อยากมีคนกิน
เออ ใส่น้ำไม่หลาย เวลาลูกชิ้นจะสมนิดหน่อย
ชิ้นเหรอ ลูกโดดอีกตัว
โอ้ ครับ เหลือสองหน่วยตัวนี้ นี่ ใส่น้ำอีกหน่อย มันลอยลงๆ โลด มันยังเข้าเนื้อ พอดีก็สิ ผักคุณตู่ ผักกะแยง หอมผักกะแยงเลยเหรอ
โอ้ พริกจี่ผม
เอ้ย นั่นแหละ นี่ครับ ผมเบิดเลยครับ แซ่บหลายครับผม มักคัก ผักกะแยงกับผักอีตู่ล่ะครับ มันหอมเข้ากันกับนี่เลยนะครับ โอ้ เพื่อนผมกินใกล้เบิดแล้วครับ ลูกโดดเบิดแล้วติ โอ้ พริกเผาอย่าลืมเด้อนี่ หอมกล่อมกันคือกันเด้อ เข้ากันคักนะครับ
ลูกโดด
นี่แหละครับ มื้อนี้ตกน้ำยาป่าครับผม น้ำปลานิลครับผม พริกเผา รายการ ครับผม นาก็ยังได้หว่านดอกครับ ยังได้หว่านข้าวดอก เดี๋ยวรออีกสักครู่ก่อนครับ ครับ ปล่อยงัวออกกินหญ้าแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงกับทุกคนครับ ติดตามไปเลยครับผม มื้อนี้เมนูน้ำยาขนมจีนแซ่บอีกแล้วครับผม สวัสดีครับ